Nice Slash Unite Battle Pass นะครับ ปรับราคาขึ้นจาก สี่ร้อยเก้าสิบ เพชร ขึ้นเป็น หกร้อยเก้าสิบ เพชร เพิ่มมา สองร้อย เพชร และ แปด จากของเก่านะ ขั้นอัปเกรดเนี่ย แปดร้อยสี่สิบ เพชร ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เพชร นี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่อภิมหาอลังการงานสร้างหลังจากที่เขาเพิ่งทำการลดเพชรที่ได้จากการยูจากการสมัคร Unite Membership นะ จาก สี่สิบ เพชร เหลือ สามสิบ เพชร ที่เพิ่มราคาของแต่ลดรายได้ผู้คนนี่คือพี่พี่พี่ไม่ทราบว่าพี่เอาตัวอย่างโมเดลธุรกิจนี้มาจากประเทศเพื่อนบ้านเราหรือเปล่า <laughs>
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
นี่คือ patch buff nerf อันแรกที่ผมอยากจะบอกทุกท่านก่อนที่จะเริ่มกันต่อเลยนะ โอเค อันดับที่สองครับก็จะมีนิดๆหน่อยๆก็คือในส่วนของช่องเก็บของเพิ่มจากหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยช่องใช่ไหมอ่า Pokémon ป่าตัวชวนโกอากิด้าเนี่ยก็คือ buff ฟูอ่า buff ฟ้า buff แดงนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ลดลง น่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการสแปมเลเวลสี่ โอเค สรุปอีกครั้งนะครับ buff แดง buff ฟ้าชวนโกอากิเดอร์นะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ลดลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายาจิรอนนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับยาจิรอนคือตัวที่มันชอบเกิดตรงนี้ตอนเก้านาทีเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้อะไรเงี้ยอ่านึกออกใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพยายามลองเลี้ยงเก้าสี่ห้านะดูนะ การเลี้ยงเก้าสี่ห้าเป็นการ boost เอ็กซ์ พี ครับอุ้ยแล้วมันได้ มันได้ตัวนี้น้อยลงด้วยเหรอปกติเก้าสี่ห้ามันได้เยอะกว่านี้นี่ ใช่ปกติเก้าสี่ห้ามันได้เยอะกว่านี้เอาละแปลกๆละ ไม่อัพจริงนี่ไอตัวไอตัวนี้คือยาจิรอนนะครับที่ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มนะเออเราไม่อัพจริง อ๋อเรียบร้อยอันนี้ชัดเจนว่าเกมจงใจปรับ อี เอ็กซ์ พี Pokémon ป่านะครับเพื่อทำการป้องกันการเดินเกมไวมากๆในสไตล์เลเวลสี่ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองฟาร์มหมดอลองฟาร์มหมดป่าดูว่าจะขึ้นเลเวลห้าไหมซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะขึ้นนะ อ่าคือเกมอ่ะอ่าโอเคมันขึ้นเพราะว่าเกมอ่ะโยก อี เอ็กซ์ พี จาก blue buff red buff อ่ะมาไว้กับยาจิรอนทีนี้มาต่อในส่วนของ Held Item ก่อนละกันเพราะว่ามีแค่ชิ้นเดียวนะครับ Held Item นะครับไอเทมที่ถูกปรับคือ Shell Bell ครับ Shell Bell จะทำการฟื้นฟูเลือดมากขึ้นกว่า patch ก่อนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นแรกจนถึงขั้นเลเวลเก้านะครับในขั้นที่เลเวลสิบจนถึงสิบเก้าเนี่ยจะฟื้นฟูมากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ patch ก่อนและในขั้น เลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะฟื้นฟูมากกว่าเดิม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนนี้ก็คงไม่ได้เยอะไปกว่าเดิมเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือเกมให้ความเห็นประมาณว่าแบบคนน่ะใช้แต่สองแว่นหนึ่งช้อน ไม่มีใครใช้หอยเลย มาต่อในส่วนของ Balance Patch กันนะครับ Balance Patch เริ่มกันกับตัว อี เอ็กซ์ เลย ตัวที่โดนหนักที่สุด หนักที่สุดในบรรดา อี เอ็กซ์ คือลูกรักของพี่ชายผม นั่นก็คือ มิวทู มิวทูโดนอะไร โดนถอดป้ายออกครับ อ่า หนักปะอุ้ยหนัก มิวทู เอ็กซ์ โดนถอดป้ายออก มิวทู วาย โดนถอดป้ายออกเหมือนกัน และมิไลดอนก็โดนถอดป้ายออก สามตัวนี้โดน nerf หนักมากด้วยการโดนถอดป้าย อี เอ็กซ์ ออก แค่นี้แหละครับ บิวมาอย่างดีแม่งมีอยู่แค่นี้ <laughs> ไอ้ชิตลกร้ายชิบหายเลย มาต่อกับซาเชียนครับ ซาเชียนโดน nerf โดยการถอดป้ายออก <laughs> อ่ะ ซาเชียนโดน nerf สองสามส่วนแล้วกัน ก็คือหนึ่งโดนถอดป้ายออก สองคือ ดาบทองนะครับ Intrepid Sword นะครับ Intrepid Sword เนี่ยมันจะทำการ buff ดาบใช่ไหม หลังจากเนี้ยนะครับ ดาบเนี่ยจะเป็นขั้นดาบทอง ดาบทองเนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตี max เลือด ทุกคนลองสังเกตว่ามันจะมี damage ขึ้นเป็นพัน อันนี้คือการโจมตีจากจาก max เลือดนะครับ ทีนี้ <coughs> patch เก่านะครับ การโจมตีครั้งแรกนะครับ ตอนใส่ดาบทองนะ จะทำการโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ max เอช พี นะครับ โดน nerf เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ในฮิตที่สองและฮิตที่สามนะครับ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ max เอช พี นะครับ และในฮิตสุดท้ายที่เป็นท่า Warp ฟันนะครับ จะโดน nerf พลังโจมตีเสริมนะครับ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ max เอช พี เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ max เอช พี นี่คือส่วนที่โดน nerf ครับ และอีกท่าหนึ่งที่โดน nerf นะครับ โอ้ย กดไม่โดน อีกท่าหนึ่งที่โดน nerf ก็คือท่า Agility ครับ Agility โดน nerf ในขั้น Intrepid Move นะครับ ก็คือในขั้นดาบทองนั่นเอง เวลาที่ซาเชียนนะครับใช้ Intrepid Sword Passive ในการเติมแต้มเข้าไปในดาบนะครับท่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการขั้นเป็นขั้นอัปเกรด ก็คือเป็นดาเรียกว่าเป็นท่าทองแล้วกัน เวลาใช้ Agility นะครับเราจะได้เกราะนั่นเอง ทีนี้เกราะนะครับมันลดลงถึง สามสิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขึ้นอยู่กับเลเวลนะ ตอนเลเวลเจ็ดเนี่ยเกราะจะหายไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเทียบกับ patch เก่า และที่เลเวลสิบห้านะครับเกราะจะได้น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเทียบกับ patch เก่านั่นเองครับผม ก็เป็นการ nerf แค่นี้เลยซาเชียน nerf สองส่วนนี้เท่านั้นครับสำหรับตัวละครซาเชียน เตรียมตัว อ่ะสำหรับตัวละครโฮโอนะครับ อันดับแรกเลยก็คือโดนถอดป้ายออกครับโอ้โหเป็น nerf ที่รุนแรงมาก แต่แต่อันนี้โฮโอผมบอกตามตรงว่า ก็โดนระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นอ่ะโอเค เดี๋ยวเป็นไงไปดูเริ่มจากอันดับแรก อันดับแรกนะครับ สิ่งที่โดน nerf ก็คือ passive ของโฮโอครับโฮโอเนี่ยจะมีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดตัวเองนะครับสองรูปแบบนะ รูปแบบแรกก็คือจะฟื้นฟูเลือดตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ โดยมันจะฟื้นฟูเลือดทุกๆ สอง วินาที ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดน nerf จาก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ในส่วนของ passive โฮโอนะครับ จะมีการฟื้นฟูอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือเมื่อไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นะครับ มันจะทำการฟื้นฟู สี่เปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดทุกๆ สอง วินาทีนะครับ เปลี่ยนจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือ passive ของโฮโอโดน nerf นั่นเองเนาะโดน nerf ทั้งในส่วนของการฟื้นฟูในการต่อสู้และการฟื้นฟูนอกการต่อสู้นั่นเองครับ Tailwind นะครับท่าแรกที่โดน nerf ท่าที่สองท่าที่สองที่โดน nerf คือท่า Tailwind damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็ยังแรงอยู่ดีทุกคนดู damage หกร้อยก็ไม่น้อยนะแต่ patch เก่าผมจำได้ว่า แปดร้อยอ่ะ เนี่ยสี่ร้อยก็ไม่น้อยนะมันลาดง่ายอยู่ดีนะทำไปเล่นไปและท่าที่โดนอีกก็คือ Sky Attack ครับ Fire Spin และ Fly ทั้งสามท่านี้โดน nerf เพิ่ม cooldown จาก patch เก่าทั้งหมดนะครับโดยเริ่มจากท่า Sky Attack ก่อน Sky Attack นะครับ cooldown เพิ่ม เจ็ด วิเป็น แปดจุดห้า วินาทีครับ อันนี้ก็คือเพิ่ม cooldown มา หนึ่ง วิครึ่งนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของท่า Fly นะครับท่า Fly cooldown จะเพิ่มจาก เจ็ด วิเป็น แปด วินะครับ cooldown มันจะนับหลังจากที่ลงพื้นนะ และอีกท่าหนึ่งนะครับ นั่นก็คือท่า Fire Spin นั่นเอง สำหรับท่า Fire Spin นะครับ cooldown เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก แปด วิเป็น แปดจุดห้า วินาทีครับ อ่า อันนี้คือส่วนที่โดน nerf ในส่วนของท่าปกติและ Unite Move นะครับ โดนปรับ nerf มั้ง Unite Move ถ้าเกิดว่า เออ โอ้ยมีอันนี้บอกด้วย Unite Move เนี่ยมีการปรับก็คือทำให้รู้ว่าตอนนี้เราสามารถชุบได้กี่คน ซึ่งมันง่ายมากกับการเล่น เห็นไหมเห็นไหมสองสามสี่ แล้วก็สี่ก็คือแบบครบทุกคนแล้วไง เออ ทีนี้ Unite Move นะครับ เราต้องอยู่ใกล้ Pokémon เพื่อนเรา เวลาเพื่อนอ่าเวลาเพื่อนเราโดนน็อกใช่ไหม เวลาเพื่อนโดนน็อกจะ drop ขนนก แล้วใช้ Unite Move ในการชุบขนนกอันนั้นอะขึ้นมา แต่มีการปรับใหม่ก็คือถ้าโฮโอนะครับยังไม่เรียนท่า Unite Move ขนนกจะไม่ตก คือปกติมันตกเลยโฮโอเลเวลหนึ่งขนนกก็ตกเลย แต่ว่าปรับใหม่ก็คือแบบขนนกไม่ตก ก็น่าจะสมดุลนะ ผมเชื่อว่านี่เป็นการปรับ balance ที่ ว้าว สมดุลสมดุลมากๆ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ก็ไม่มีอีกแล้วไม่ไม่มีไม่มีอีกแล้ว อี เอ็กซ์ หมดมาดูแบบตัวละครนิมเฟีย นิมเฟียโดนปรับหนักอยู่ในส่วนของ Hyper Voice นะทำให้ตัวมันเล่นง่ายขึ้น อันดับแรกนะครับ ถ้า Baby Eye Dolls Baby Doll's Eye แหมมันสลับกันสำหรับท่า Baby Doll Eye นะครับทำการเปลี่ยนรูปแบบจากเล็งเองเป็นเล็งเป้านะครับ การการเปลี่ยนเป็นเล็งเป้าแบบนี้ทำให้นิมเฟียสามารถเล่นใน lane phase ได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดว่าโดนดึง Pokémon ป่าเข้าเข้าพุ่มอ่ะ มันจะไม่สามารถยิงใส่พุ่มได้แล้ว ก็ มีข้อดีข้อเสียเห็นไหมมันเล็งไม่ได้ไง ของเก่ามันยิงยัดได้เลยเนาะทีนี้ ในเลเวลสี่นะครับ Hyper Voice นะครับ จะทำการกรีดไปข้างหน้าทำมุมองศา สามสิบห้า องศาใช่ไหม patch ใหม่ปรับใหม่ครับ จาก สามสิบห้า ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาแบบเซิร์ฟ test เลย เห็นไหมกว้างมากๆนะ กว้างมากๆ แต่ damage เบาลง แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้เบาลงขนาดนั้น และ cooldown เร็วขึ้น ห้าอ่า ศูนย์จุดห้า วิด้วยนึกออกป่ะ cooldown เร็วขึ้น ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็ กว้างขึ้นด้วย อ่า แล้วก็ในขั้น plus นะครับ นิมเฟีย Hyper Voice ในขั้น plus นะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นการกรีดถี่ขึ้น จะเป็นการกรีดแบบปั๊ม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 ก็คือแบบจากปกติได้ ห้า ฮิตก็ขึ้นเป็น แปด ฮิตในระยะเวลาเท่าเดิมใช่ไหมความถี่มันเพิ่มขึ้น ปรับใหม่นะครับ ความสามารถเก่าเอาออกไป เปลี่ยน Hyper Voice ขั้น plus นะครับ เป็นมีผลในการ slow คู่ต่อสู้แทนนั่นเองครับ ก็คือเป็นการ slow หมู่ว่าง่ายๆนะ อ่ะเดี๋ยวดูดูความไวในการเคลื่อนที่ ก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ ลองเปรียบเทียบนะ เดี๋ยวผมลองให้มันเดินปั๊บ แล้วก็ slow ก็ถือว่า slow เยอะอยู่ ถือว่า slow เยอะอยู่ ประมาณนี้ครับ ก็คือทำให้มันแบบ ทำ damage ได้เท่าเดิมแล้ว มันจะไม่ขั้น plus จะไม่ใช่แบบท่ารีด damage แล้ว แต่เป็นการ slow แทนนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในส่วนของท่าอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนนั่นก็คือท่า Draining Kiss นั่นเองครับ Draining Kiss นะครับ มีการปรับเปลี่ยนก็คือ ฟื้นฟูเลือดมากขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็น buff ที่ดีมากๆเลย เยอะเดี๋ยวเยอะแค่ไหน เดี๋ยวลอง test ก่อนแป๊บนึง อ่า แป๊บนึงเดี๋ยวลองให้ให้อัลกิเดอร์ตีนะ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ Draining Kiss เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือทำการ slow คู่ต่อสู้มากขึ้นนั่นเอง โดยปกตินะครับ จะ slow คู่ต่อสู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า วิใช่ไหม เปลี่ยนใหม่นะครับ จะ slow คู่ต่อสู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วิ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค้าง แต่มันจะค่อยๆลดลง ทุกคนคอยดูนะ ปั๊บ เห็นไหม เห็นปะเออเนี่ยเห็นไหมเออ มัน slow แบบ slow หนักเลย อาจจะ slow ไม่เยอะแต่ slow หนักเลยล่ะสำหรับพิกาจูนะครับ มีการปรับเอฟเฟกต์ให้เอฟเฟกต์สวยงามยิ่งขึ้น แค่ไหนไม่รู้เหมือนกันครับ ก็เขาว่าอย่างนั้นน่ะ ก็ใครดูออกก็ดูออกแต่ผมดูไม่ออกเอาตามนั้นนะ <laughs> แล้วก็ อ่ะ ทีนี้ในส่วนท่าที่ได้รับการ buff นะครับ มี สองท่า ท่าแรกก็คือ Volt Tackle ครับ Volt Tackle นะครับ จะถูกลด cooldown ลงจาก สิบ วิเหลือ เก้า วินะครับ และจะได้ buff เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่หลังจากใช้ท่านี้สำเร็จนะครับ ดูนะ ปกติเราเคลื่อนที่แบบนี้ใช่ไหม แล้วพอเรา Volt Tackle ปั๊บ ดูความไวในการเคลื่อนที่นะครับ เห็นไหมมันจะไวขึ้นนิดนึง แล้วก็ลดลง มันจะนิดนึง ทุกคนลองลองลองใช้เองจะสังเกตนะ Thunderstorm ของพิกาชูนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาใช้งานนะ มันจะทำการผ่าศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะหนึ่งครั้งทุกตัวนะ เปิดมาทุกตัวก่อน ป้าง อีกฝ่ายนะ ย้ำว่า Pokémon อีกฝ่าย และหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลากมันมานี่ ลาก เดี๋ยวเดี๋ยวลากคาโบมานี่ โอเค อ่าดูนะมาปึ๊บ มันจะทำการเมื่อใช้งานมันจะผ่าทุกตัวก่อนหนึ่งครั้งมีห้าตัวก็โดนห้าตัวนะแล้วก็ ป้างอย่างนี้แต่ปรับใหม่นะครับ หลังจากที่การผ่าครั้งที่สองอ่ะโดยปกติแล้วพิกาจูอ่ะจะทำการผ่าศัตรูเพียงหนึ่งเป้าเท่านั้นปกติจะผ่าหนึ่งเป้าปรับใหม่ให้ผ่าทีละสองเป้าพร้อมกันนั่นเองครับจะสังเกตว่ามันแบบเห็นไหมพร้อมกันทั้งสองเป้าเลย ถ้าเป็นของเก่ามันจะเป็นทำนองนี้อ่ามันจะเป็นทำนองนี้ก็คือแบบ ป้างแล้วก็ป้างป้างป้างอะไรเงี้ยมันจะมันจะทำนองนี้มันจะทำนองนี้มันก็คือจะได้เป้าเดียวแต่อาจจะสลับซ้ายสลับขวาสลับซ้ายอะไรเงี้ยก็คือมันจะสุ่มหนึ่งเป้าก็เปลี่ยนจากสุ่มหนึ่งเป้าเป็นสุ่มสองเป้าอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนใหม่ของพิกาชูนะครับผมสองเป้าพร้อมกันนะตัวละครตัวต่อไปที่รับการ buff นะครับนั่นก็คือน้องเกงก้านั่นเองและผมบอกเลยว่าเกงก้าโดน buff มาแบบน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอันดับแรกเลยผมขอพูดถึง ชื่อท่าอยู่ใน move ก่อนเกงก้านะครับชื่อท่าอยู่ใน move เก่าอ่ะชื่อว่า Phantom Ambush แต่ว่ามันเหมือนว่าจะซ้ำครับแล้วก็เป็นชื่อท่าธรรมดาเขาก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อท่าใหม่นะครับเป็นชื่อท่าที่มีชื่อว่า Invisible Shock นั่นเองครับ ก็แบบ โอเคก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็มีการ buff Unite ทำให้เก็บง่ายขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอ่ะง่ายๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกงก้านะครับแต่ว่ายังมีอีกสองส่วนถ้าอ่าในส่วนแรกก็คือท่า Hex ท่า Hex นะครับจะมี cooldown ที่นานใช่ไหมแต่เมื่อใช้ combo กับการทำพิษอ่าติดพิษโดย Sludge Bomb cooldown เนี่ยจะลดลงมหาศาลโดยปกติแล้วนะครับจะลด cooldown จาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำการเปลี่ยนเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือลด cooldown ของท่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับผมก็ถือว่าเป็นการปรับที่ดีมากและเมื่อรวมกับ blue buff เป็นไงวะอยากรู้ ปั๊บ โอ้โอ้โอ้ my god ยาว my god โอ้โหโอ้โอ้กดไม่ทันอะ เร็วจนกดไม่ทันอะ <laughs> ก็คือเป็นการปรับ cooldown มา ทำให้ตัวท่า Hex มันถี่แบบถี่มากๆเลยอะ ลองลองผมจะลอง Hex แบบไม่กดชาร์จโจมตีนะ <laughs> อ่ะและอีกท่าหนึ่งที่ได้รับการ buff มานะครับนั่นก็คือท่า Dream Eater นั่นเองนะครับ Dream Eater นะครับได้รับการ buff มาในส่วนของ cooldown นะครับจากแปดวิเหลือเจ็ดวินะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูเลือดหลังจาก warp ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของขั้น plus นะครับจะฟื้นฟูเลือดมากขึ้นกว่า patch เก่าถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยพูดง่ายๆก็คือ Dream Eater ได้ลด cooldown แล้วก็ฮิวเลือดมากขึ้นต้นเกมอาจจะเล่นยากแต่เกงก้าเข้ากลางอยู่แล้วยังไงก็ขึ้นห้าไม่ยากโอเคใส่หอยใส่โคง ใส่หอยใส่โคง อ่าโอเค emblem ถูกไป อันนี้คือ full cooldown อ่า reduction แล้วนะ <laughs> ไอ้เร็วเร็วจนท่าติด cooldown ทุกคนดูดิเฮ้ยอ่ะ ไอ้เร็วจนท่าติด cooldown เลยอ่ะท่าไม่ทัน แบบไม่ทันจริงๆคือจริงๆอ่ะมันยังเข้าเงื่อนไขที่ศัตรูสามารถที่จะรี cooldown ได้แต่แม่งเร็วเกินไปจนท่ามัน bug อ่ะ ถ้าเป็นแบบไม่มี blue buff ก็คล้ายๆกันนะ ไม่มี blue buff ก็ยังพอไอ้นี่ได้อยู่ครับแต่ถ้ามี blue buff นี่คือแบบอีกเรื่องหนึ่งเลย เฮ้ยกดผิดกดผิด ยาว เร็วเกินเร็วเกินเร็วเกินอันนี้เร็วเกินท่าบัก ไอ้ผมลืมเอาคุณอ๋อลืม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  แยกไม่ออกแยกไม่ค่อยออกช่วงนี้แยกไม่ค่อยออก ทุกคนแยกออกวะทุกคนแยกออก แยกออกวะ ยังยังแยกออกอยู่นะแต่ใกล้เคียง no cooldown ละ อันนี้มี cooldown อันนี้ผมเปิด cooldown อ่ะตัวตัวต่อไปตัวต่อไปคือมัชิบูนครับมัชิบูนเนี่ยมันมีการปรับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจสำหรับท่าดูดเลือดหรือก็คือ Leech Life นะครับผมโดนปรับ cooldown จาก แปด วิเหลือ ห้า วิเลยนะเห็นป่ะมันน้อยมากเลยแล้วก็ การฟื้นฟูเลือดนะครับเอาตามตรงนะมันฟื้นฟูเลือดน้อยลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเลเวลตั้งแต่ ห้า ถึง สิบห้า โดยประมาณนะครับโดยประมาณนะโอเคเนาะก็ เรียกว่ามันทำให้ตัวของมัชิบูนเนี่ยสามารถใช้ท่า Leech Life ได้ถี่ขึ้นนั่นเองหลักๆประมาณนี้ ส่วนการฟื้นฟูเลือดลดลงอันนี้ผมขี้เกียจ test ขอข้ามแล้วกัน แต่ว่าก็ขอให้รู้ไว้ว่ามันดูดเลือดไม่เวอร์แล้วนั่นเองแต่ดูดได้ถี่ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือท่า Smackdown ครับ cooldown ลดลงหนึ่งวิครับจาก เจ็ดจุดห้า วิเหลือ หกจุดห้า วิครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมัชิบูนนะครับมีสองท่าเท่านั้นที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผม โอเคมาในส่วนของมิมิคิวนะครับได้รับ buff ท่าที่มีชื่อว่า Trick Room นั่นเองครับซึ่ง Trick Room นะครับจะมีสองความสามารถที่ได้รับการ buff นั่นก็คือในส่วนของ cooldown cooldown นะครับโดนลดลงจาก เจ็ดจุดห้า วิเหลือ หก วิแต่ผมว่าเกมน่าจะเขียนผิด เพราะว่ามันเห็นเลขเจ็ดแบบนี้ผมเชื่อว่า cooldown น่าจะไม่ใช่หกวิแต่น่าจะเป็น หกจุดห้า วิในเว็บอ่ะคือในเว็บอ่ะบางทีมันก็มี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 เหวออ่ะนึกออกป่ะอย่างถ้า Leech Life ตอนแรกมันบอกแปดเหลือเจ็ดจริงๆมันเหลือห้าแต่ผมเชื่อเชื่อว่า cooldown Trick Room น่าจะ หกจุดห้า ไม่ใช่หกครับทีนี้ Trick Room อ่ะมีความสามารถหนึ่งนั่นก็คือ buff ลด damage จากระยะนอกระยะนะครับเข้าใจคำว่านอกระยะใช่ไหมถ้าสมมุติเราอยู่ใน Trick Room ศัตรูอยู่นอก Trick Room แล้วโจมตีระยะไกลเข้ามาหาเราใน Trick Room นะครับมันจะทำให้ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับใหม่นะครับลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดูนะเราโดนโจมตี แปดสิบสอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบสอง คือเท่าไหร่คิดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ แปดจุดสอง คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่จุดหก เพราะงั้น damage จะเหลือ ยี่สิบสี่ เท่านั้นจริงไม่จริง test ดูนะ มันอยู่ในวงไว้ ออกเข้าไป โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้นี่มันฉลาด เอาใหม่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 โอเค อ่าเหลือยี่สิบเจ็ดโอเคก็ประมาณนี้ครับก็คือ damage ตอนแรกเท่าไหร่นะตอนแรกยี่สิบแปดละเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดเหลือยี่สิบแปดก็คือเก้าสาม ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดจุดสามก็เหลือยี่สิบเก้าจริงๆมันอาจจะยี่สิบแปดจุดเจ็ดนั่นแหละอ่าโอเคก็ประมาณนี้ครับก็คือ damage จากภายนอกอ่ะจะหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเออ แม่งมันฉลาดมันเดินเข้ามาตี สำหรับโซเบตนะครับในท่า Wither Blade นะครับผม damage จะเบาลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลห้าแต่ตอนเลเวลสิบห้าเนี่ยมันจะแรงเท่ากับ patch ที่แล้วนะก็ง่ายๆก็คือแบบมันทำให้ต้นเกมมันอ่อนลงหน่อยละกันแต่ท้ายเกมก็ไม่น่าต่างเดิมมากนักอันนี้คือในส่วนของ Wither Blade นะครับแล้วก็ Phantom Force นะครับโดน nerf buff ในส่วนของอ่าโดน nerf debuff ในส่วนของการ slow เวลาใช้ Phantom Force โดนศัตรูนะครับ slow จะติด slow อ่าศัตรูจะติด slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปรับใหม่นะครับให้ Phantom Force น่ะ slow คู่ต่อสู้จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ เห็นไหมศัตรูจะติด slow เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นสำหรับสองท่านี้ก็คือโดนไปจุกๆเลยเรียกว่าท่าหากินในการแข่งขันด้วยซ้ำครับและอีกท่าหนึ่งที่คนชอบใช้ไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือท่า Psycho Cut ครับ Psycho Cut นะครับโดน nerf ในส่วนของ damage เช่นเดียวกัน damage ลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเลเวลห้าและเลเวลสิบห้านะครับโดนลด เก้าเปอร์เซ็นต์ มันจะค่อยๆลดลงอ่ามันจะค่อยๆแบบลดน้อยลงตามเลเวลที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้วก็ตีซะว่าเบาลงกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับสำหรับตัวโซเบตก็สามท่านี้เลยหลักๆเลยครับผมอ่ะสำหรับในส่วนของบาชาโมนะครับเอาเรื่องของท่าธรรมดาก่อนละกัน บาชาโมโดนลด damage ท่าหนึ่งท่าครับนั่นก็คือ Fire Punch ครับ Fire Punch เบาลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขั้นธรรมดาและโดนลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขั้น plus นะครับผมพูดง่ายๆก็คือ Fire Punch เบาลงมากและอีกส่วนหนึ่งที่โดน nerf นะนั่นก็คือในส่วนของอัตราติด critical ครับปกติแล้วบาชาโมจะมีอัตราการติด critical ที่เลเวลห้าเป็นต้นไปนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเลเวลแปดเป็นต้นไปนะครับอัตรา critical เนี่ยจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันโดนตัดครึ่งเลยครับเลเวลห้าเป็นต้นไปนะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลแปดเป็นต้นไปเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คืออัตราติด cri พื้นฐานของบาชาโมตอนเนี้ยเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยาโดรันในสไตล์ขุนนางอันนี้ผมใส่มาให้ดูเฉยๆ <laughs> จะขุนนางตลอดไป <laughs> สำหรับยาโดรันนะครับโดนลด Max เอช พี ลงนะครับตอนที่เลเวลหนึ่งเนี่ยจะไม่โดนลดนะแต่ว่าตอนที่เลเวลสิบห้า Max เอช พี ของยาโดรันเนี่ยจะหายไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะจะค่อยๆลดลงไปนั่นแหละแล้วก็ยาโดรันนะครับจะมี buff ในการลด cooldown ตามเลเวลนะที่เลเวลสี่เป็นต้นไปนะครับจะมีการลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น status พื้นฐานแต่ว่าในส่วนนี้นะครับตัวของยาโดรันเลเวลสี่นะจะไม่มี buff ลด cooldown แล้วและโดยปกตินะครับเมื่อยาโดรันเลเวลเก้านะครับจะมี buff ลด cooldown อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยาโดรันตอนเลเวลสิบอ่ะตอนเลเวลเก้าตอนนี้นะครับไม่มี buff ลด cooldown แล้วพูดง่ายๆก็คือยาโดรันจะไม่มีความสามารถในการลด cooldown ติดตัวอีกต่อไปนี่คือ nerf status พื้นฐานของยาโดรันนะครับ balance patch ปัจจุบันตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้แค่นั้นครับผมสำหรับใครนะผมขอความเห็นทุกท่านเลย เนาะสำหรับความเห็นทุกท่านเลยพิมพ์มาให้ผมหน่อยว่าในการแข่งขันครั้งต่อไปเนี่ยอยากให้มีการปลดล็อก อี เอ็กซ์ ในการแข่งขันหรือไม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ